สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดครับเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดเสือ05ครับก็จะพา เพื่อนๆครับมา เปลี่ยนหลอดไฟครับเปลี่ยนหลอดจาก นี่ครับหลอดนีออนนะครับตัวนี้คือชุดหลอดนีออนนะครับ เห็นไหมครับหลอดนีออนนะครับมี starter ครับแล้วก็รางของชุดของนีออนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง จะเปลี่ยนครับจะเปลี่ยนในหลอดตัวนี้หลอดนีออน ไปใช้หลอด LED นะครับเป็นหลอดประหยัดไฟครับ โดยครับเราจะใช้ รางครับรางไฟเก่าของชุดนีออนนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้เปลี่ยนราง เปลี่ยนแต่หลอดครับจาก นีออนเป็น LED นะครับ เดี๋ยวผมจะ test หลอดนี้ให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับกว่าจะติดก็มีสตาร์ทก่อนนะครับเพราะว่าใช้ระบบตัว starter แล้วก็ข้างในก็จะมี ballast นะครับ ballast starter ประมาณ 2-3 วินะครับกว่าจะติดนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน ไปใช้เป็นหลอด LED นะครับ มันจะไม่มีการสตาร์ทนะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีเสียง คาง เสียงอื้อๆนะครับเสียงคางของไอ้ตัว ballast นะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกกันครับ ballast ของ ไฟนีออนนะครับมันก็ถ้าเราใช้ไป มันก็จะเสื่อมครับมันก็จะมีเสียงคางครับ คางให้รำคาญใจนะครับเวลา เราเปิดนะครับ บางหลอดก็นานนะครับกว่าจะติดก็ใช้เวลา ตึ๊บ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 ก็สตาร์ทอยู่นะครับ 4-5 วิกว่าจะติดนะครับลักษณะว่า พวก ballast เสื่อม starter เสื่อมนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราจะไม่มีอาการแบบนั้นเนี่ยครับอาการแบบว่า อาการ กว่าหลอดจะติด ก็ไฟจะติดก็สตาร์ทนานนะครับ แล้วก็เสียง ของ ballast ก็จะไม่ดังจะไม่ค้างให้ได้ยินนะครับ เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นใช้หลอด LED นะครับผม ครับนี่วงจรข้างในนะครับเห็นไหมครับ วงจรของ รางไฟของนีออนนะครับ ก็มี starter ตัวนี้ ก็มี ballast นะครับ ครับเดี๋ยว ค่อยไล่วงจรนะครับสายไฟแต่ว่า อันดับแรกผมจะบอกก่อนว่า ลักษณะ เปลี่ยนจากหลอดนีออนครับมาใช้หลอด LED จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ให้ผมดูหลอดก่อนครับหลอดครับหลอด LED หลอดนี้นะครับ หลอด LED ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นที่ มีไฟเข้า สองข้างนะครับหมายความว่าเข้าขั้วหลอดทั้งสองข้างนะครับ เราสามารถจะกลับขั้วหลอดได้นะครับ ใส่ด้านนี้ก็ติดครับหรือใส่กลับครับกลับด้านก็ติดนะครับ แต่จะมีครับหลอดไฟ LED ครับ อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งไฟจะเข้าข้างเดียวนะครับ ครับเข้าข้างเดียว เราไม่สามารถที่จะ กลับด้านได้นะครับ ถ้าเรากลับใส่กลับด้านจะไม่ติดนะครับนอกจากไม่ติดแล้วครับมันก็ ทำให้ รางไฟ ของชุดนั้นนะครับของชุดที่ว่าไฟเข้าข้างเดียว เสียหายนะครับ ถ้ารางไม่เสียหายหลอดก็เสียหายนะครับถ้าหลอดรุ่นนั้นครับรุ่นไฟเข้าข้างเดียวครับแต่สำหรับ หลอดตัวนี้ เป็นหลอดไฟเข้าสองข้างนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกต เห็นไหมครับรอย เป็นแถบดำๆที่หลอดเห็นไหมครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ให้ดูใกล้ๆ ครับ แถบสีดำนี่ครับตลอดนะครับจากปลายด้านนี้นะครับ ครับมาหาปลายอีกด้านหนึ่งครับ มาสุดที่ปลายด้านนี้นะครับ มันจะเชื่อมถึงกันนะครับสองหลอดไอ้สองด้านนี้ครับ ลักษณะวงจรมันจะเชื่อมกันนะครับมันจะเป็นหลอดไฟเล็กๆนะครับหลอด LED เล็กๆนะครับอยู่ในหลอดนี้นะครับ ก็หลายหลอดอยู่นะครับประมาณ เท่าไหร่นะครับ80กว่าหลอดยังไงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะ หลอดเล็กๆนะครับเล็กๆเรียงกันไปตามแผงตามลายมันนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองนะครับว่าใส่หลอด LED ครับ ใส่กับรางของ นีออนนะครับ จะต้องทำอะไรบ้างครับหลอดมันถึงจะติดนะครับ โอเคนะครับประกอบหลอดใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับใส่หลอดเลยนะครับ ต่อไปครับ ทำไงครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้คือ starter นะครับ starter เราเพียงเอา starter ออกนะครับ ครับเอาออกนะครับไม่ได้ใช้นะครับ starter ครับแล้วเราก็ลองเสียบไฟเข้าดูนะครับแล้วก็ลองเปิดดูว่ามันจะติดไหมครับ เอา starter ออกอย่างเดียวมันจะติดไหมครับกับ รางไฟนีออนครับ รางเดิมรางเก่ารางเดิมครับไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ เพียงแต่เอา starter ออกอย่างเดียวนะครับครับผมจะเสียบไฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสำรวจดูความเรียบร้อยครับ โอเคนะพร้อมใช้งานครับผมจะเปิดสวิตช์นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าหลอดจะติดไหมครับ เห็นไหมครับติดนะครับ ดับครับ เปิดครับ ปิดครับเห็นไหมครับเพื่อน เพื่อนเห็นไหมครับ ปิด เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับไม่ต้องไปสตาร์ทตึ๊บตึ๊บตึ๊บปั๊บเหมือนไอ้หลอดนีออนหลอดเก่านะครับ โอเคนะครับผมจะถอด ปลั๊กออกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับวงจรการทำงานนะครับ ครับอันดับแรกผมเอาหลอดออกก่อนนะครับหลอด แล้วให้เพื่อนๆ สังเกตตัวนี้อีกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับตัวบัลลาดนะครับตัวนี้บัลลาดตัวนี้ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ด้านเรียงส่งกระแสนะครับแปลงกระแสครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่ใช้เอาออก เดี๋ยวเราจำสายที่เข้าบัลลาดเห็นไหมครับสายจะมีสายเข้าสายออกสองเส้นนะครับ พอตัวนี้ออกแล้วก็ต่อสายสองเส้นนี้เข้าด้วยกัน หลอดจะติดไหมครับครับลองดูนะครับ ผมจะถอดบัลลาดออกนะครับอันดับแรกก็ เอาสายไฟครับสายไฟออกก่อนครับ สายไฟที่เข้า บัลลาดนะครับ มันก็จะมีสายสองเส้นนะเข้าเส้นออกเส้นนะครับ โอเคออกเลยนะครับทีนี้ผมก็จะถอด ครับถอดตัวบัลลาดออกเลยนะครับ จะไม่ใช้นะครับบัลลาดนี้ จะลองดูว่าถ้าเราไม่มีบัลลาดนะครับมันจะติด ครับหลอดมันจะติดไหมครับตอนแรกเราใช้นะครับตอนแรกเราไม่ได้ทำอะไรนะครับเรา เพียงแต่ ครับเพียงแต่เอา starter ออกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมจะเอาบัลลาดออก นี่ครับบัลลาดนะครับ ออกแล้วนะครับไม่ใช้ครับ ผมก็จะใช้ตัวต่อครับตัวจ้ำตัวนี้นะครับตัวรังผึ้งนะครับ ต่อจ้ำนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงนกกระเหว่านะครับช่วงเช้าครับยังเช้าอยู่ครับ อันนี้ผมก็มาทำนอกสถานที่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับถ้าอยู่ที่ร้านไม่มีนกกระเหว่าไม่มีเสียงนกกระเหว่านะครับมีแต่เสียงรถ วิ่งผ่านหน้าบ้านนะครับหน้าร้านครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมถอดบัลลาดออก แล้วก็เอาสายไฟที่เข้าบัลลาดออกบัลลาดมาจำกันนะครับ แล้วผมจะใส่หลอด LED หลอดเก่าครับ ดูสิว่าถ้าถอดบัลลาดแล้วครับมันจะติดไหมครับ เพื่อนๆอาจจะเดาว่าอาจจะไม่ติดนะครับเพราะไม่มีบัลลาดนะครับ ก็ลองมาดูนะครับว่าติดไม่ติดนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยขั้วหลอดครับ เสียบไฟครับ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก เปิดครับติดไหมครับ ติดไหมครับติดนะครับ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด โอเคนะครับถอดปลั๊กครับ โอเคครับสรุปว่า รางครับหลอดนีออน ถ้าเปลี่ยนมาใช้ครับมาใช้เป็นหลอด LED ครับหลอด LED ก็คือคุณสมบัติมันก็คือ ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดไฟครับแล้วก็ ติดง่ายครับไม่มีสตาร์ทไม่มีบัลลาดครับ ก็ติดง่ายนะครับสับขั้วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสับไปดูนะครับสับได้สองด้านนะครับ สลับขั้วหลอดนะครับ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ ดูที่ว่ามันจะติดไหมครับ เพราะว่าหลอดรุ่นนี้มันไฟเข้าขั้วหลอดทั้งสองข้างนะครับ ครับเสียบครับเปิดครับปิดนะครับ เปิดครับปิดครับ ผมสลับนะครับผมสลับด้านขั้วหลอดด้วยนะครับ โอเคครับคราวนี้เราจะมาดูวงจรนะครับวงจรของรางไฟครับรางไฟของหลอดนีออนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับผมจะเอา starter มาใส่คืนก่อนนะครับเพื่อ จะไล่วงจรให้เพื่อนๆครับที่มีความสนใจครับเกี่ยวกับ ระบบไฟนะครับพอมีความรู้บ้าง แบบผมนะครับผมก็มีความรู้บ้างนะครับก็ไม่ถึงกับว่า ชำนาญเท่าไหร่นะครับก็พอได้ครับ ครับผมก็จะเอา ประหลาดครับใส่คืนนะครับ ให้เป็นวงจรเดิมๆของ หลอดนีออนนะครับของระบบนีออนของวงจรไฟนีออนนะครับ โอเคนะครับใส่คืนครับตำแหน่ง วงจรครับวงจรเดิมนะครับของนีออนเลยนะครับ ครับใส่คืนแล้วลอง test ดูอีกก็ได้ครับ test ไฟนีออนอีกนะครับว่า วงจรยังเหมือนเดิมไหมครับยังติดเหมือนเดิมไหมครับอันนี้เป็นหลอดนีออนนะครับหลอดนีออนนะครับ ของรางชุดนี้นะครับ รางเดิมหลอดเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ starter คืนนะครับถ้าไม่ใส่ starter ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสมมุติว่าไม่มี starter เสียนะครับหาซื้อไม่ได้ครับฉุกละหุก เหตุแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ได้นะครับ เราก็หาสายไฟ มาเคลียร์ขั้ว ครับ มาเคลียร์นี่นะครับมาเคลียร์ที่เบ้า starter สมมติว่าเรา starter เสีย starter ตัวใหม่ไม่มีนะครับ เราก็ใช้สายไฟเคลียร์ระหว่างขั้วสองขั้วที่มันเข้า starter นะครับ เคลียร์แบบ ให้มัน spark แทน starter นะครับหลอดก็ติดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมจะลองครับเสียบไฟดูแล้วก็ลองดูครับ ลองดูว่าหลอดนีออนครับที่เราต่อวงจรคืนแล้วมันจะ ติดไม่ติดนะครับ ตับ ตับนะครับติดนะครับแต่ว่าใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวผมจะนับเป็นวินาทีก็ได้นะครับ ตั้งแต่เปิดสวิตช์นะครับผมจะนับว่าไม่กี่วิถึงจะติดนะครับ1 2 3ครับเกือบ4วินะครับ3กว่า4วิ3วินาที4วินาทีนะครับ โอเคนะครับ ทดสอบให้ดูว่าเราต่อวงจรคืนแล้วครับมันก็ยังติด เป็นวงจรเก่ามันก็ติดเหมือนเก่านะครับเหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับวงจรตัวนี้นะครับ ผมได้เขียนวงจรมาแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ครับให้เพื่อนๆดูนะครับ วงจร ไฟนีออนนะครับวงจรไฟนีออน ครับไฟ ครับไฟนะครับเอาเส้นนี้เส้น L นี่คือเส้นลายมีไฟนะครับ จากแหล่งจ่ายไฟนะครับมาเข้า สวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์ก็มาเข้าบัลลาดนะครับเห็นไหมบัลลาดนะครับจะเข้ามีสองขั้วเข้าหนึ่งเข้าแล้วก็ออกนะครับ แต่ถ้าของจริงจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอันนี้ผมวาดรูปมันอยู่คนละข้างกันนะครับเพื่อ ความสวยงามนะครับ เข้า บัลลาดออกบัลลาดครับออกจากบัลลาดไปไหนครับ มาเข้าขั้วไฟครับ ขาไฟครับมาเข้าขาไฟที่รางไฟนะครับ ด้านหนึ่งครับ ออกจากรางไฟครับไปไหนครับอันนี้เข้ามาครับออกอันนี้เส้นนี้ออกมานะครับ ออกมาเข้า ขั้ว starter ด้านหนึ่งนะครับออกจาก starter ไปไหนครับ ออกจาก starter ก็ไปหาขั้วไฟ ของรางไฟนะครับหรือว่าขาไฟนะครับอีกด้านหนึ่งครับ ออกจาก ขั้ว ที่ขาไฟของรางไฟนะครับก็ออกไปหา แรงจ่ายไฟคือขั้ว neutral นะครับขั้วลบขั้ว N ขั้วไม่มีไฟนะครับ เรียกว่าขั้วไม่มีไฟนะครับ N นี่ แทนสัญลักษณ์ว่า เป็นขั้ว neutral ไม่มีไฟนะครับ neutral ไม่มีไฟ L นี่เป็นลายมีไฟนะครับก็ครบวงจรครับ ป้อนไฟเปิดสวิตช์ปั๊บสวิตช์ต่อ มาเข้าขั้วหลอดอันนี้ออกจากขั้วหลอด ผ่าน starter สตาร์ทปั๊บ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  ติดครับ สตาร์ทแล้วก็ติดนะครับ ก็หลอดก็ติดครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู วงจรที่รางนะครับไล่ตามวงจรนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาครับเอารางไฟมาประกอบดูด้วยนะครับ ครับให้เพื่อนๆดูนะครับดูไปด้วยกันนะครับพร้อมกัน ดู รางไฟแล้วก็ครับดู วงจรตามไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับด้านนี้เป็นด้านไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมเอาสายออกจาก จะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับสายนี้ สายไฟเข้าคือสายเส้นนี้นะครับเส้น L นะครับ L ตัวนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นวงจรไหมครับเดี๋ยวผมขยับ ครับ ครับเส้นนี้คือเส้น ลายนะครับ เส้นนี้ เราจะต่อผ่านสวิตช์ก่อนนะครับตอนนี้ ผมไม่มีสวิตช์ต่อไว้นะครับ สมมติว่าเราต่อผ่านสวิตช์นะครับออกจากสวิตช์ก็มาเข้าบัลลาดนะครับ เห็นไหมครับมาเข้าบัลลาด เข้าบัลลาดคือเส้นนี้ เข้าบัลลาดเส้นนี้ก็คือขั้วนี้ ออกจากบัลลาดก็คือเส้นนี้นะครับกับขั้วนี้ ออกจากบัลลาดแล้วไปไหนครับ ออกจากบัลลาดก็มาเข้า ขาไฟด้านหนึ่งนะครับออกจากขาไฟ เข้าขาไฟด้านนี้ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ออกจากขาไฟก็คือเส้นนี้นะครับออกมาไปไหนครับครับไล่ไปเส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้นะครับยาวครับ ยาวไปไหนครับ ยาวมาเข้า ขั้วของ starter เห็นไหมครับขั้ว starter ครับขั้วนี้นะครับ starter ครับก็คือมาเข้า ครับตามวงจรก็คือขั้วนี้นะครับ ออกจาก starter ก็คือขั้วนี้นะครับออกจาก starter ก็คือขั้วนี้นะครับขั้วนี้ ออกจาก starter นะครับ ออกจากไอ้ starter ไปไหนครับก็ไปเข้าขาไฟครับ ขาไฟอีกด้านหนึ่งของ หลอดไฟนะครับ ก็คือขั้วนี้ ก็คือนี่ครับขั้วนี้นะครับขาไฟออกจากขาไฟ ก็คือเส้นนี้นะครับ ครับตามรูป ก็คือเส้นนี้ครับของจริงก็คือเส้นนี้นะครับออกจากขาไฟ ออกจากขาไฟก็ไปหาแรงจ่ายไฟนะครับก็ครบวงจรก็ติดนะครับ คราวนี้ครับ จบนะครับเฉพาะวงจรของ neon นะครับอธิบายให้ฟังเลยนะครับจบนะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นหลอด ครับหลอด LED ครับที่ มีไฟเข้า ขั้วนะครับสองด้านนะครับเข้าซ้ายขวาครับ เรามาดูวงจรครับวงจรตัวนี้ ไอ้วงจรของไอ้หลอด LED จะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้จบนะครับเข้าใจนะครับวงจรของหลอด neon นะครับ ตามวงจรนี้นะครับวงจร อันนี้ครับรางไฟเก่านะครับ ตามครับเห็นไหมครับตามวงจรเก่าของหลอด neon นะครับ เราก็ครับมาไล่ดูวงจรนะครับ ก็ตามที่ผมไล่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราถอด starter ออกตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น starter นะของเก่านะครับ ครับเห็นไหมครับ ของเก่า ของหลอด neon ที่เรา ใส่ starter อยู่นะครับ พอเวลาเราเปลี่ยนมาใช้เป็นหลอด LED ครับเราถอดตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะมาไล่วงจรครับ ถอดออกแล้วทำไมมันถึงติดนะครับ ก็ง่ายๆครับ ครับไล่ไปพร้อมกันนะครับ ไฟครับสายไฟผ่านสวิตช์ออกจากสวิตช์ ก็จะมาผ่าน บัลลาดนะครับแต่ว่าผมถอดไอ้ตามรูปภาพนี้ผมถอดบัลลาดออกแล้วนะครับ มันก็จะ เอาสายไฟต่อกันโดยตรงครับจำกันโดยตรงครับ สายไฟก็มาเข้าขาไฟของรางไฟครับรางไฟด้านหนึ่งออกจากขาไฟของรางไฟก็ มาเส้นนี้นะครับมาหา starter แต่ starter เราถอดออกแล้วนะครับ เราถอดออก ก็เปรียบเสมือนว่าตัวนี้วงจรไม่ครบนะครับ starter ตัวนี้ เส้นนี้ ไม่มีผลครับไม่มีผลกับการไฟเข้าไฟเข้าไฟออกนะครับเพราะว่าเราตัด starter ออกนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ไฟไม่สามารถจะมาเส้นนี้ได้นะครับ โอเคนะครับไฟจากสวิตช์ มาเข้าขั้ว ครับขั้วขาวไฟครับ ด้านนี้ครับด้านซ้ายมือผมนะครับโอเคนะครับจบนะครับฝั่งนี้จบครับมีไฟมารอเลยนะครับ เป็นไฟ ลายเส้นนี้มีไฟนะครับ นี่เรามาดูฝั่งครับอีกฝั่งนะครับ ไฟ neutral คือเส้นที่ไม่มีไฟครับก็มาเข้าอีกขั้วหนึ่งครับ ของขาวไฟครับ มารออยู่พร้อมที่จะติดนะครับ เวลาเราเอาหลอดครับเอาหลอดมาใส่ครับ มันก็ด้านนี้เป็นไฟบวกด้านนี้เป็นไฟ neutral ครับมันก็ติดนะครับ ครบวงจร เราสลับก็ติดนะครับสลับ หลอดมันก็ติดเหมือนกันเพราะว่า วงจรมันคือว่ามีไฟมารออยู่ที่ขั้วไฟทั้งสองด้านนะครับ ถ้าอีกด้านหนึ่งมีไฟอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีไฟ ถ้าด้านนี้มีไฟด้านนี้ไม่มีถ้าด้านนี้มีด้านนี้ก็ต้องไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับเข้าใจนะครับ วงจรแบบนี้นะครับ จะให้สังเกตอีกอย่างก็คือครับ สังเกตว่า สังเกตนะครับให้สังเกตขั้วของหลอด LED นะครับ ที่ผมทำครับ ทำสัญลักษณ์นะครับจำถึงกันนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับ ไอ้นี่คือมันจะ ขาสองขานี่ของหลอดนะครับมันจะต่อถึงกันนะครับ มันก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในของเขาเลยครับแล้วก็ ต่อไปนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ขาก็จำกันนะครับ หมายความว่าหลอด LED นะครับ ครับรุ่นที่มีไฟเข้า ทั้งสองข้างขาสองขานี่จะติดจะจำกันนะครับจำด้วยวงจร หรือจำด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นการทำงานของระบบ ของตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรากลับ ใส่ด้านไหนก็ติดหมดนะครับ ครบวงจรครับ เข้าใจนะครับ ขาสองขานี้ เปรียบเหมือนขาเดียวครับ แต่มีวงจรอยู่ภายในนะครับ ครับ ก็ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจไงก็ ครับ คอมเมนต์ มาถามใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ เปลี่ยนหลอด neon เป็นหลอด LED ครับโดยการใช้ รางไฟ เก่าของ neon นะครับ อีกอย่างนึงครับเป็น ฝากนะครับไม่ได้เป็นครับฝากครับฝากให้เพื่อนๆนะครับที่ใช้ หลอด LED ครับแต่ เสียบ่อยนะครับข้อเสียมันก็คือมีเยอะมีอยู่นะครับ สาเหตุที่หลอด LED ครับ มันหลอดเสียบ่อย สาเหตุก็เพราะว่าไฟที่เราใช้มันตกนะครับมันตกบ่อย บ้านไหนครับที่ ไฟตกบ่อยนะครับ มันจะทำให้หลอด LED เสียง่ายนะครับอายุการใช้งานสั้น ครับก็แนะนำ บ้านที่ไฟตกก็แนะนำให้ใช้หลอดเก่าไว้ก่อนครับใช้หลอดนีออนไว้ก่อนนะครับ ถ้าไฟไม่ตกก็มีปัญหานะครับใช้ LED ไปเลยครับประหยัดครับ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ